โพสต์เดียวบนโซเชียลมีเดียเนี่ยนะจะสั่นคลอนความสัมพันธ์ระหว่างประเทศได้จริงเหรอ เรื่องมันเริ่มจากข้อความของนักเศรษฐศาสตร์ชาวกัมพูชาคนหนึ่ง ที่ออกมาเรียกร้องให้คนทั้งโลกคว่ำบาตรสินค้าไทย นี่คือการปะทะกันแบบสุดขั้วเลย ระหว่างความรู้สึกรักชาติที่ถูกจุดขึ้นมาในโลกออนไลน์ กับความเป็นจริงของเศรษฐกิจโลกที่แบบมันปฏิเสธไม่ได้เลย
ก่อนจะไปคุยกันต่อ กดไลค์เป็นกำลังใจ กดติดตามแล้วก็เปิดแจ้งเตือนช่อง khuihaifang กันด้วย
ใช่ เรื่องนี้มันเริ่มจากคนคนเดียวจริง ๆ ชื่อกีเสริวัตรเป็นนักเศรษฐศาสตร์กัมพูชา แต่ที่มันน่าสนใจมากๆก็คือ เขาไม่ได้แค่โพสต์ด่าหรือแสดงความโกรธเฉยๆ เขาทำสิ่งที่มันทรงพลังกว่านั้นเยอะเลย คือเขาสร้างเขาเรียกว่าเป็นเรื่องเล่าขึ้นมา เขาเชื่อมโยงเรื่องที่มันดูแบบ ไม่น่าจะเกี่ยวกันได้เลยนะ อย่างการที่เราเดินไปซื้อของในร้านสะดวกซื้อเนี่ย กับการปฏิบัติการของกองทัพตามแนวชายแดน
โห แล้วเรื่องเล่าที่เขาใช้มันคืออะไร มันทำงานกับความรู้สึกคนยังไง เขาถึงปลุกกระแสขึ้นมาได้ขนาดนี้ เขาใช้ประโยคที่มันคมมากแล้วก็แทงใจดำเลย ใจความหลักๆก็คือ ทุกครั้งที่เราซื้อสินค้าไทย มันเท่ากับเราส่งเงินให้กองทัพไทยไปซื้ออาวุธมายิงคนของเราเอง
อือหือ
มันเปลี่ยนพฤติกรรมที่มันธรรมดามากๆ ให้กลายเป็นประเด็นทางศีลธรรมขึ้นมาทันทีเลย จากแค่เรากำลังจะเลือกซื้อยาสีฟันหลอดหนึ่ง มันกลายเป็นว่าเรากำลังเลือกว่าเราจะสนับสนุนศัตรูหรือเปล่า
เข้าใจเลย มันคือการทำให้คนรู้สึกว่าตัวเองมีส่วนต้องรับผิดชอบโดยตรงกับการสู้รบ แค่ด้วยการจ่ายเงินซื้อของ แต่การจะให้คนเชื่อขนาดนั้น ตัวเขาเองก็ต้องสร้างความน่าเชื่อถือด้วยสิ
ถูกต้องเลย เขาทำเรื่องนี้ให้มันดูเป็นเรื่องส่วนตัวมาก เขาประกาศเลยว่าจะคว่ำบาตรสินค้าไทยไปตลอดชีวิต คือมันไม่ใช่แค่การรณรงค์แบบชั่วครั้งชั่วคราว แต่เป็นสิ่งที่ฝังอยู่ในใจเขาไปแล้ว เขาใช้คำพูดที่บาดลึกมากนะ เขาบอกว่าหัวใจที่มีแผลเป็นมันรักษาไม่หาย เพื่อจะสื่อว่านี่มันไม่ใช่แค่ความขัดแย้งทางการเมืองแบบผิวเผิน แต่มันเป็นบาดแผลทางอารมณ์ที่คนกัมพูชารู้สึก
พอมีเรื่องเล่าที่ทรงพลัง มีคนนำที่ดูจริงจังขนาดนี้ ก็ต้องมีเครื่องมือที่จะพามันไปให้ไกลที่สุด ซึ่งก็หนีไม่พ้นโลกออนไลน์
ใช่เลย บนโซเชียลมีเดีย การกระทำนี้ถูกให้นิยามใหม่ กลายเป็นการแสดงความรักชาติที่จับต้องได้ ใครไม่ทำตามก็จะถูกมองว่าไม่รักชาติ มันกลายเป็นการสร้างบรรทัดฐานใหม่ของสังคมขึ้นมาเลยในช่วงเวลานั้น
แต่แค่บอกให้คนเลิกซื้อ มันคงไม่พอ มันต้องมีวิธีที่ทำให้คนทั่วไปทำตามได้ง่าย ๆ ด้วย
เขาสอนเป็นขั้นเป็นตอนเลย สิ่งที่แพร่หลายมากๆ คือการสอนให้คนดูบาร์โค้ดบนสินค้า เขาบอกให้ดูเลข สาม ตัวแรก ถ้าขึ้นต้นด้วย แปดแปดห้า
แปดแปดห้า ของไทย
ใช่ นั่นคือรหัสประเทศที่ถูกกำหนดให้ไทรอยนี่ ต้องหลีกเลี่ยงทันที
เหมือนเป็นการติดป้ายให้ศัตรูที่มองไม่เห็น ให้มันชัดขึ้นมาบนชั้นวางของเลย แล้วเขามีทางเลือกให้ไหม หรือว่าแค่บอกให้เลิกซื้ออย่างเดียว
มีการเสนอทางเลือกให้ด้วยนะ ก็คือให้หันไปอุดหนุนสินค้าของกัมพูชาเอง ซึ่งใช้รหัส แปดแปดสี่ หรือถ้าไม่มีก็ให้เลือกสินค้าจากประเทศอื่นอย่างอินโดนีเซีย ที่เป็นรหัส แปด เก้าเก้า หรือของจีน หกเก้าศูนย์ถึงหกเก้าเก้า มันคือการสร้างคู่ตรงข้ามที่ชัดเจนมาก มีพวกเรากับพวกเขาอยู่บนชั้นวางสินค้าเลย
และสิ่งที่ตามมาก็คือแรงกดดันทางสังคมแบบมหาศาล ใครที่ยังซื้อของที่ขึ้นต้นด้วย แปดแปดห้า ก็จะถูกตราหน้า
ใช่ มีการถ่ายรูปถ่ายคลิปคนที่ยังซื้อสินค้าไทยไปประจานบนโลกออนไลน์ กลายเป็นว่าการเลือกซื้อของใช้ในบ้านของเราเนี่ย มันกลายเป็นเรื่องสาธารณะที่คนอื่นจะเข้ามาตัดสินได้ทันที มันสร้างแรงกดดันที่รุนแรงมากในชุมชนตอนนั้น
และที่มันน่ากลัวกว่านั้นคือ พอคนกลุ่มใหญ่เชื่อไปในทางเดียวกัน มันจะเกิดปรากฏการณ์อย่างหนึ่งขึ้นมาใช่ไหมที่เรียกว่าห้องเสียงสะท้อน
ใช่เลยสิ่งที่น่าสนใจมากคือ การก่อตัวของสิ่งที่เรียกว่า echo chamber มันคือสภาวะที่คนจะอยู่ในกลุ่มที่ได้ยินแต่ความคิดเห็นที่เหมือนกับตัวเองวนไปวนมา ข่าวสารจากข้างนอกที่มันแตกต่างออกไปจะถูกปิดกั้นทำให้ความเชื่อของคนในกลุ่มยิ่งแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ แม้ว่าเรื่องนั้นมันจะไม่เป็นความจริงเลยก็ตาม
แล้วในห้องเสียงสะท้อนของชาวกัมพูชาตอนนั้น มีเรื่องเล่าอะไรที่ถูกปั่นขึ้นมา จนคนเชื่อกันอย่างจริงจังบ้าง
มีหลายเรื่องเลยที่ถูกแพร่กระจายแล้วคนก็เชื่ออย่างสนิทใจ เช่นเรื่องที่ว่ากองทัพไทยใช้แก๊สพิษบริเวณชายแดน มีการสร้างเรื่องว่าทหารกัมพูชาถูกจับไปเป็นเชลย ยี่สิบ นาย แต่ถูกทรมานจนเหลือรอดกลับมาแค่ สอง คนในสภาพที่ไม่สมประกอบ หรือแม้กระทั่งข่าวลือที่ว่าสวีเดนจะระงับการขายเครื่องบินรบให้กับไทย เพราะไม่พอใจที่ไทยรุกรานกัมพูชา ซึ่งทั้งหมดไม่เป็นความจริง
พอคนถูกป้อนเรื่องราวเหล่านี้ซ้ำๆทุกวันในโลกออนไลน์ ความรู้สึกร่วมของคนในชาติก็คงจะพุ่งสูงมาก ความขัดแย้งมันไม่ได้อยู่แค่ในจออีกต่อไปแล้ว
มันกลายเป็นบาดแผลทางใจของคนเขมรไปแล้วจริงๆ ซึ่งความรู้สึกที่รุนแรงระดับนี้ มันไม่หยุดอยู่แค่ในโลกออนไลน์แน่นอน มันทะลักออกมาสู่โลกแห่งความเป็นจริง และก็ส่งผลกระทบเป็นวงกว้างเลย
แล้วผลกระทบในโลกจริงมันรุนแรงแค่ไหน เริ่มจากระดับบนสุดกันเลย รัฐบาลกัมพูชาทำยังไงกับเรื่องนี้
รัฐบาลกัมพูชาตอบสนองต่อกระแสกดดันนี้เร็วมาก มีคำสั่งตรงจากรัฐบาลเลยนะ ให้หน่วยงานราชการทุกแห่งเลิกใช้สินค้าไทยทั้งหมดทันที นั่นหมายความว่าคำสั่งซื้อล็อตใหญ่ๆจากภาครัฐที่เป็นลูกค้าสำคัญ หายไปในพริบตาเดียว
จากกระแสในโซเชียลมีเดียกลายมาเป็นนโยบายของรัฐบาลโดยตรง แล้วในระดับประชาชนทั่วไป พ่อค้าแม่ค้าล่ะ เขาตอบสนองกันยังไง
มันลามไปถึงระดับร้านค้าปลีกแล้วก็ธุรกิจทั่วไปเลย ร้านค้าหลายแห่งในพนมเปญออกมาประกาศจุดยืนว่าจะไม่สั่งสินค้าไทยมาขายอีกต่อไป ในเมืองหลวงตอนนั้นจะเห็นป้ายที่เขียนโจมตีประเทศไทยว่าเป็นผู้รุกรานติดอยู่ทั่วไปหมด
แล้วสินค้าที่มันอยู่บนชั้นไปแล้วล่ะ เขาจัดการกับมันยังไง
สิ่งที่เห็นได้ชัดมากๆ คือร้านค้าต่างๆ พยายามลบความเป็นไทยออกจากสินค้าที่ยังวางขายอยู่ มีการเอาสติกเกอร์มาแปะทับข้อความภาษาไทย หรือแปะทับรูปธงชาติไทยบนบรรจุภัณฑ์ มันคือการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ที่ชัดเจนมาก
แต่สินค้าอุปโภคบริโภคจำนวนมาก มันไม่ใช่แบรนด์ไทยแท้ๆ แต่เป็นแบรนด์ระดับโลกที่แค่ตั้งโรงงานผลิตในไทย แบรนด์พวกนั้นโดนผลกระทบไปด้วยไหม
โดนเต็มๆเลย นี่คือจุดที่น่าสนใจมาก แบรนด์อย่าง เอส ซี Johnson Unilever หรือ พี แอนด์ จี ที่เราใช้กันอยู่ทุกวัน สินค้าของเขาจำนวนมากผลิตในไทย พอเกิดเรื่องนี้ขึ้น แบรนด์เหล่านี้ก็ตกที่นั่งลำบาก
และบริษัทข้ามชาติพวกนี้เขามีทางออกยังไง ในเมื่อสินค้าที่ผลิตจากไทยมันขายไม่ได้
พวกเขาต้องออกมาประกาศอย่างเป็นทางการเลยนะ ว่าจะแก้ปัญหาด้วยการนำเข้าสินค้าจากโรงงานในประเทศอื่นมาทดแทน เช่นจากโรงงานในอินโดนีเซียหรือเวียดนาม เพื่อมาวางขายแทนสินค้าล็อตที่ผลิตในไทย นี่แสดงให้เห็นเลยว่ากระแสชาตินิยมในระดับท้องถิ่น มันสามารถสร้างแรงสั่นสะเทือนไปถึงห่วงโซ่อุปทานของบริษัทระดับโลกได้เลย
แต่ก็น่าคิดนะว่าทั้งหมดนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นข้างในกัมพูชา แล้วพอเรื่องนี้มันถูกมองจากข้างนอก จากสายตาของคนทั่วโลก ปฏิกิริยามันเป็นยังไง เหมือนกันไหม
แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลย พอออกไปสู่เวทีโลก มุมมองมันเปลี่ยนไปทันที ปัจจัยทางอารมณ์ถูกแทนที่ด้วยความเป็นจริงทางเศรษฐกิจที่มันปฏิเสธไม่ได้
มีความเห็นจากที่ไหนที่น่าสนใจบ้าง
มีความเห็นจากฝั่งยุโรปที่ชี้ให้เห็นภาพความเป็นจริงได้ดีมาก เขาบอกว่าสินค้าไทยมีขายอยู่ทั่วไป แล้วก็ขายดีมากด้วย แต่ในทางกลับกัน เขาไม่เคยเห็นสินค้าที่แปะป้ายว่าผลิตในกัมพูชาวางขายในยุโรปเลยสักชิ้นเดียว มันสะท้อนให้เห็นถึงตำแหน่งที่แตกต่างกันมากในระบบเศรษฐกิจโลก
แล้วถ้ามองในระดับภูมิภาคอาเซียนด้วยกันล่ะ อย่างสิงคโปร์ที่เป็นศูนย์กลางการค้า เขามองเรื่องนี้ยังไง
มุมมองจากสิงคโปร์นี้ยิ่งชัดเจนไปอีก พวกเขามองว่าบนชั้นวางสินค้าในประเทศเขาเต็มไปด้วยสินค้าไทย การจะคว่ำบาตรสินค้าไทยเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ แล้วก็ไม่สมเหตุสมผลสำหรับเขาเลย คือเขาจะไม่ทำตามกระแสนี้แน่นอน
แต่ผมว่ามันมีคนตั้งคำถามกับตรรกะเบื้องหลังการรณรงค์นี้ด้วยใช่ไหม ที่ว่าการซื้อสินค้าเท่ากับสนับสนุนกองทัพ
ใช่เลย ประเด็นนี้ถูกโต้แย้งอย่างกว้างขวางในระดับนานาชาติ คือถ้าจะใช้ตรรกะนี้จริง ๆ เราก็ต้องเลิกค้าขายกับประเทศมหาอำนาจทั้งหมดเลยสิ ไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกา จีน หรือประเทศในยุโรป เพราะทุกประเทศล้วนมีกองทัพและมีการใช้งบประมาณทางทหารทั้งนั้น มันเป็นตรรกะที่พอขยายสเกลออกไปแล้ว มันใช้ไม่ได้จริงในโลกความเป็นจริง
สุดท้ายแล้วประชาคมโลกส่วนใหญ่ก็เลยมองว่านี่เป็นแค่ข้อพิพาทระหว่างสองประเทศ ไม่ใช่เรื่องที่พวกเขาจะต้องเข้าไปยุ่งเกี่ยวด้วย
ถูกต้องเลย คนส่วนใหญ่มองเป็นเรื่องทวิภาคี และเมื่อมองลึกลงไปในผลกระทบที่แท้จริง มันน่าสนใจว่าการเคลื่อนไหวที่ตั้งใจจะทำร้ายเศรษฐกิจของประเทศเพื่อนบ้าน มันกลับมีความเสี่ยงที่จะย้อนกลับมาส่งผลกระทบต่อคนในประเทศตัวเองอย่างคาดไม่ถึง
หมายความว่าคนที่ต้องแบกรับภาระจากการคว่ำบาตรนี้ อาจกลายเป็นคนกัมพูชาเอง
มีความเป็นไปได้สูงมากโดยเฉพาะในเรื่องราคาสินค้า แม้แต่นักเศรษฐศาสตร์ผู้ริเริ่มกระแสนี้เองก็ยังยอมรับนะ ว่าการหยุดซื้อสินค้าไทยอย่างกระทันหัน อาจกลายเป็นโอกาสทองให้ประเทศเพื่อนบ้านอื่น ๆ อย่างเวียดนามและจีนฉวยโอกาสขึ้นราคาสินค้าที่ส่งมาขายแทน
เพราะว่าอุปทานจากไทยหายไป แต่ความต้องการอย่างเท่าเดิม คู่แข่งก็เลยมีอำนาจต่อรองมากขึ้น
ไม่ใช่แค่นั้น การต้องไปนำเข้าสินค้าจากประเทศที่อยู่ไกลออกไป อย่างมาเลเซียหรือสิงคโปร์ มันก็มีต้นทุนค่าขนส่งที่สูงขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ สุดท้ายแล้วภาระทั้งหมดก็จะตกอยู่ที่ผู้บริโภคชาวกัมพูชา ที่ต้องซื้อของใช้จำเป็นในชีวิตประจำวันในราคาที่แพงขึ้น
แล้วมันกระทบแค่ฝั่งนำเข้าหรือเปล่า ฝั่งการส่งออกของกัมพูชาเองได้รับผลกระทบจากการตัดขาดช่องทางผ่านไทยไปด้วยไหม
กระทบอย่างชัดเจนเลย การพยายามส่งออกสินค้าโดยไม่ผ่านไทย ซึ่งเคยเป็นเส้นทางหลักที่สะดวกและต้นทุนต่ำ ทำให้ต้นทุนการส่งออกของสินค้ากัมพูชาสูงขึ้น และนั่นทำให้ผู้เขาเสียอำนาจต่อรองในตลาดโลกไป มีกรณีศึกษาที่เห็นภาพมาก คือสมาคมผู้ค้าเม็ดมะม่วงหิมพานต์ของเวียดนาม ซึ่งเป็นผู้รับซื้อรายใหญ่ ได้ปฏิเสธที่จะซื้อผลผลิตจากเกษตรกรกัมพูชา โดยให้เหตุผลว่าต้นทุนที่เกษตรกรเสนอมานั้นสูงเกินไป แล้วก็กดราคาซื้อลงมาอีก กลายเป็นว่าเกษตรกรกัมพูชาเองที่ต้องตกอยู่ในสถานะที่เสียเปรียบจากการกระทำของประเทศตัวเอง
ฟังดูแล้วเรื่องราวทั้งหมดนี้มันเหมือนภาพสะท้อนความตึงเครียดที่ชัดเจนมาก ระหว่างอารมณ์ความรู้สึกชาตินิยมที่ถูกปลุกปั่นขึ้นในระดับท้องถิ่น กับความเป็นจริงอันเย็นชาของเศรษฐกิจโลกที่ทุกอย่างมันเชื่อมโยงถึงกันไปหมดแล้ว
มันแสดงให้เห็นพลังของโซเชียลมีเดียได้อย่างน่าทึ่งเลยนะ ที่สามารถจุดไฟทางอารมณ์ให้ลุกโชนขึ้นมาได้ในเวลาอันสั้น แต่ในขณะเดียวกัน มันก็เผยให้เห็นถึงขีดจำกัดของพลังนั้น เมื่อต้องปะทะกับโครงสร้างเศรษฐกิจโลกที่มันใหญ่และซับซ้อนกว่ามาก
พอจะเปรียบเทียบได้ไหมว่าการรณรงค์ครั้งนี้มันเหมือนอะไร
อาจจะหรวนการโยนก้อนกรวดเล็ก ๆ ลงไปในสระน้ำ ซึ่งแน่นอนว่ามันสร้างแรงกระเพื่อมที่รุนแรงและปั่นป่วนได้ทั่วทั้งสระน้ำเล็ก ๆ อย่างตลาดภายในประเทศกัมพูชา
แต่ก้อนกรวดก้อนนั้นมันเล็กเกินไปที่จะเปลี่ยนทิศทางของกระแสน้ำหลักในมหาสมุทรที่กว้างใหญ่อย่างเศรษฐกิจโลกได้ เพราะสุดท้ายแล้วกลไกตลาด ความต้องการของผู้บริโภคในภาพรวม แล้วก็โครงข่าย supply chain ที่วางไว้ มันยังคงเป็นปัจจัยที่ทรงพลังกว่าอารมณ์ความรู้สึกที่เกิดขึ้นชั่วครั้งชั่วคราว
และมันก็ทิ้งคำถามไว้ให้คิดต่อว่า ในโลกที่เชื่อมโยงกันแบบนี้ พลังจากความรู้สึกร่วมของคนในชาติ กับพลังของกลไกตลาดโลก อะไรกันแน่ที่กำหนดทิศทางของความเป็นจริงได้มากกว่ากัน
khuihaifang จุดประกายให้คุณสร้างสรรค์ความคิดที่ดีกว่าเดิม อย่าลืมติดตามช่อง khuihaifang